สวัสดีค่ะแฟนเพจ Benz Motor Mall ที่รักมาก ๆ ทุก ๆ คนเลยนะคะ พบกันในไลฟ์แบบสด ๆ นะคะ จากเน่งๆเองธิดาหวังดำรงเวชค่ะ CEO ของ Benz Motor Mall นะคะ ในยามเย็น ๆ แบบนี้นะคะ บรรยากาศสบาย ๆ สวัสดีค่ะ หลังวันตรุษจีนนะคะ ที่เรียกว่ามีลูกค้าหลาย ๆ ท่านเนี่ย ก็แบบได้อั่งเปามาไม่รู้จะใช้อะไรเนาะเอามาดาวน์รถดีกว่าอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าตบเท้ามาที่โชว์รูมของเราอย่างอุ่นหนาฝาคั่งทีเดียวเลยนะคะ ในวันนี้นะคะ รถที่จองไปในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี่ก็เรียกว่าหนาแน่นมากๆนะขออนุญาตดูโพยนะ เพราะว่าจำไม่ได้แล้วนะคะตอนนี้นะคะ ก็เพราะฉะนั้นนะคะใครที่เล็งคันไหนไว้นะCLA อ่ะทุกคนคันสีขาวอ่ะคันที่สวยๆคันนั้นอ่ะนะคะ ก็จองไปแล้วนะ แล้วก็วันก่อนนู้น e 200 com ที่ไลฟ์ที่ใส่ชุดจีนก็ไปแล้วนะคันที่ไลฟ์ตรุษจีนที่ใส่ชุดจีนนะคะ ไปเรียบร้อยแล้ว เช่นเดียวกันนะคะ แล้วคันนี้ล่ะต้องไปเร็วเหมือนรุ่นพี่ๆแน่นอนค่ะ เพราะว่าเป็นรถที่เรียกได้ว่าคุ้มค่าหรูหราสง่างามมากๆจริงๆค่ะกับ c180 Exclusive เป็นโฉม W205 ซึ่งก็แบบดูล้ำสมัยมากๆอยู่เลยนะคะ วิ่งน้อย 80,000 กิโลเฉลี่ยปีหนึ่งเนี่ยไม่ถึงหมื่นกิโล ดูแลรักษาอย่างดีสภาพอย่างกริบในราคาเพียง 1.19 ล้านบาทเท่านั้นทุกคน โอ้โห ในงบล้านต้นๆ ได้ขับรถหรูเลิศขนาดเนี้ยมันคุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มซะอีกนะคะ เดี๋ยววันนี้เนจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับเจ้ารถประกอบนอกคันนี้กันเป็นอย่างดีเลย ไปชมพร้อมๆกันเลยนะคะ C180 Exclusive นะคะ เลิศมากๆ คันนี้เครื่องยนต์เบนซินค่ะทุกคน ใครที่อยากจะหาแบบรถที่เราวางใจได้ไว้ใจได้ใช้ง่ายดูแลรักษาง่ายไปได้ทุกกาลเทศะเหมาะมากๆค่ะคันนี้เขาเป็น C180 นะคะ เครื่องเบนซิน 1,600 ซีซี เป็นเครื่องเบนซินที่ประหยัดน้ำมันมาก เรียกได้ว่าประหยัดน้ำมันอย่างกับจะเป็นดีเซลอยู่แล้วนะคะ แล้วตัวนี้เนี่ยเป็นตัว 180 Exclusive ประกอบนอกค่ะ ต้องบอกว่า Benz Thailand เนี่ยเขาจะมีอยู่หลายล็อตด้วยกัน บางล็อตประกอบที่ไทยนะคะโรงนี้โรงนี้แต่ว่าล็อตนี้เนี่ยเป็นล็อตประกอบนอกค่ะ ดูได้จากอะไรนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นล็อตพิเศษที่ข้างหน้าเนี่ยเขาจะมีเป็นActive Airstream ก็คือเป็นตัวหน้ากระจังแบบรีดนะคะ จะเห็นว่าอ้าวรถอะไรไม่มีหน้ากระจังทำไมไม่มีรูเป็นรถ EV หรือเปล่า เหมือนรถ EV สมัยนี้หน้ากระจังไม่มีรูนะคะ ไม่ใช่รถ EV แต่ว่าตัวบานพับตัวนี้ค่ะ เขาจะเป็น Active Airstream ก็คือเขาจะมีมอเตอร์สำหรับแสบอากาศ แล้วก็ปรับอากาศให้เข้าออกตามสภาพการทำงานของตัวรถในขณะนั้นนั่นเองนะคะ ไฟหน้าก็คือสวยอลังการมากทุกคนเป็น LED High Performance เป็นเม็ด LED หลาย 10 เม็ดทำงานสอดประสานกันสว่างคมกริบแล้วโปรดดูเส้น LED Daylight ตรงนี้สิคะทุกคนค่ะ โอ้โห มันช่างคมกริบ แล้วก็มีแบบเม็ด LED ข้างบนสวยเซ็กซี่หรูหรามากๆ แล้วด้านบนเลยค่ะ โลโก้ของ Mercedes-Benz นะคะ โอ้ ประดับอยู่กลางฝากระโปรง ช่างดูสง่างามอะไรขนาดนี้ พาทุกคนดู body รอบๆนะคะ body สีดำเงาแวบเนาะสีดำก็เรียกได้ว่าเป็นสียอดนิยมตลอดกาลอีกหนึ่งสีนะคะ เพราะว่าหลายๆท่านก็จะชอบเก็บสะสมรถสีดำนะคะ หรือว่าใช้รถสีดำในชีวิตประจำวันเนาะมันดูภูมิฐาน มันดูหรูหรา luxury มากๆ และเช่นเคยวันนี้ดิฉันก็ใส่เสื้อสีเดียวกับรถอีกแล้วค่ะ เปิดฝาท้ายขึ้นมานิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ด้านในใส่ของได้เยอะอลังการมาก แล้วความพิเศษของล็อตประกอบนอกเนี่ย นอกจากจะได้ตัวไฟหน้า LED High Performance Kidney Grille นะคะ ไม่ใช่ Kidney Grille สิ Active Airstream แล้วก็ยังมีตัวเบาะนะคะที่สามารถพับได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่อาจจะลังเลเก๋งดี SUV ดีนะ โอ้โห กระแส SUV ตอนนี้มาแรงเหลือเกิน ต้านทานไม่ไหวแล้ว แต่คันนี้บอกเลยว่าใส่ของได้ใกล้เคียง SUV มากๆ เพราะเบาะหลังพับได้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปโชว์กัน เดี๋ยวพาไปดูข้างในก่อนนะคะ ข้างในเนี่ยนิ้งชอบที่สุดเลยสำหรับ C180 รุ่นประกอบนอก เพราะอะไรรู้ไหมคะ คือสีเบาะเขาสวยมากทุกคนค่ะ มันคือความเบจที่แบบแพงมาก แล้วคือไม่ใช่เบจอย่างเดียวนะคะ เป็นเบจ two-tone ด้านบนเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลเข้ม เป็นน้ำตาลเข้มแบบพอดีพอดี ส่วนข้างล่างเนี่ยจะเป็นสีเบจอ่อนหรูหรามาก เหมือนใช้ชีวิตอยู่ในกระเป๋าแบรนด์เนมนะคะ แล้วในส่วนของ trim เนี่ยก็จะเป็นไม้เงานะอยากไล่ตรงคอนโซลกลางนะ ไล่จากบนลงล่างให้ทุกคนนะ ได้สัมผัสความหรูหราไปพร้อมๆกันนะคะ มันเงา มันนุ่ม มันใหม่แบบไม่เหมือน 80,000 กิโลเลยจริงๆนะคะคันนี้ แล้วด้วยเลขไมล์ 80,000 เนี่ย ก็คือปีหนึ่งอะวิ่งไม่ถึง 10,000 กิโล คือเป็นตัวเลขที่เหมาะที่สุดแล้วนะ คือไม่ได้น้อยมากจนแบบจอดลืม คือได้ service ได้ warm เครื่องได้อะไรตลอดเนี่ยจะ work นะคะ เดี๋ยวเข้าไปนั่งให้ดู จะบอกว่าอย่างนี้ค่ะทุกคน ตัวประกอบนอกตัวนี้มันจะดีมากตรงที่ว่าเขาจะใส่ option มาให้หลายอย่างเนาะ เบาะพับหน้ากระจังไฟเนาะ แล้วก็ตัวนี้ด้วยนะคะ ก็คือเหยียบเบรกค้างไว้แล้วก็กดปุ่มสตาร์ทได้เลยนะคะ option ใดๆนี่คือเลิศหมดนะคะเบาะ Memory 12 ทิศทางจะมีการปรับตัวนี้ได้ด้วยนะคะ ก็คือตัวฐานที่รองน่องตัวนี้สำหรับท่านที่แบบเนี่ยค่ะ ช่วงขายาวนะคะ แล้วก็สามารถที่จะ Memory ได้ถึง 3 ตำแหน่งอ่ะเดี๋ยวเชิญทุกคนนะคะ ลองเข้ามานั่งในรถพร้อมๆกันเลย แล้วเดี๋ยวเราจะมาเล่า option นะคะ ไปพร้อมๆกันค่ะ สำหรับใครที่เข้ามาในไลฟ์สดนะคะ ตอนนี้อยู่ในไลฟ์สดพร้อมๆกับเน้ง เพราะฉะนั้นคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเน้งจะเข้าไปอ่านคอมเมนต์ของทุกๆคนแบบ real time เลย วันนี้เราอยู่ในไลฟ์แบบสดๆ real ๆกันนะคะ เสร็จปุ๊บนะคะ นั่งปุ๊บเป็นไงคะ มันใช่อ่ะ มันคือ Mercedes-Benz แบบเต็มรูปแบบนะคะ แค่ดาวนี่ก็อลังแล้วค่ะทุกคน แล้วทุกคนลองจับพวงมาลัยพร้อมๆกับเน้งนะคะ มันใหม่มาก ทุกคนคะ คือรถที่ไม่ใหม่เนี่ยนะ พวงมาลัยมันจะ เงา นึกออกไหม เพราะว่าคนเรามันจะมีเหงื่อ มีครีม มีโลชั่นอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมคะ แล้วเวลาขับไปเรื่อยๆ มันจะเงาไปเรื่อยๆ แต่คือพวงมาลัยคันนี้คือ matte มากจริงนะคะ มีความ matte มาก แล้วจะบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยจะหารถที่ได้คอนโซลด้านบนเป็นหนังเนี่ย คือต้องอยู่ในเกณฑ์ 5 ล้านขึ้น คือ CLS ขึ้นไป แต่นี่คือในเงินล้านเดียว 1.19 ล้านนะคะ ได้รถคอนโซลหนัง แล้วเป็นหนังเย็บได้สีครีมทุกคน โอ้โห มันสวยมาก แล้วแบบดู trim นะ trim ตรงกลางเนี่ย เป็นไม้สีน้ำตาลเข้มเงา แล้ว trim ด้านบนนะคะ เป็นแบบอลูมิเนียม trim โอ้โห สวยมากนะคะ ตรงกลางชอบนาฬิกาตรงนี้มาก จะเห็นว่ามีโครเมียมเนี่ยล้อมกรอบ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 ไปทุกกรอบเลย มันดูเป็นที่เป็นทางเป็นหลักเป็นแหล่งเลิศนะคะ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยเราสามารถที่จะเปิดจอได้ด้วยนะคะ แล้วก็เล่น option เดี๋ยวนะ ใดๆนะคะ ได้มากมายเลยทีเดียว นะคะ ใครที่ถนัด touchpad นะคะ touch ก็ touch ไปนะคะ ใครที่ถนัดหมุนกดอะไรก็กดไปนะคะ ก็สามารถใช้ตัว multifunction ได้ด้วยนะคะ ที่พวงมาลัยค่ะ นะก็ปรับฟังก์ชันต่างๆนะคะ แล้วก็ บวกลบคูณหารได้เลยนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังสามารถที่จะ shift เกียร์ได้เองแบบ Tiptronic ด้วยนะคะ W205 นะคะ ก็จะเป็น C Class ที่ใหญ่ที่สุดที่เคยสร้างมานับจนถึง W205 นะ อย่างที่บอกว่ายิ่งสร้างไปใหญ่ไปเรื่อยๆ เดี๋ยววันหนึ่ง C Class ใหญ่แซง E Class แน่นอน เอาไม่ใช่นะเขาก็จะปรับ E Class ใหญ่หนีไปเรื่อยๆนะคะ นั่งสบายกว้าง แล้วพอด้านในเนี่ยมันเป็นสีแบบครีมอะค่ะทุกคนแบบ มันก็จะกว้างให้ความรู้สึกโปร่งโล่งนะคะ ทั้งตัวเบาะทั้งตัวหลังคาอะไรต่างๆ เนียนนะคะ แล้วก็ข้างหลังก็เหมือนกันนั่งสบายนะคะ เดี๋ยวไปนั่งให้ดูค่ะ บางท่านอาจจะกำลังเปรียบเทียบนะคะ อาจจะเป็น C Class CLA กับ GLA นะคะ ก็อยากเล่าให้ฟังว่าจุดเด่นของเขาเนี่ยก็จะเน้นในจุดที่ไม่เหมือนกันนะคะ อย่างตัว C Class เนี่ยเขาเป็นรถเซดานนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะเน้นในเรื่องของความภูมิฐานนะในเรื่องดีไซน์นะคะ แล้วก็ ในเรื่องของสมรรถนะนะคะ การออกแบบก็คือเน้นกว้างขวางนะคะ เน้นขับนิ่มแน่นนุ่มนั่นเองในขณะที่ถ้าเป็นอย่าง CLA เป็นต้นนะคะ เขาเป็นรถสปอร์ตคูปค่ะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะเน้นในเรื่องของดีไซน์ language ที่ดูโฉบเฉี่ยว แล้วก็เน้นในเรื่องของ รูปทรงที่สปอร์ตเนาะเพราะฉะนั้นห้องโดยสารเนี่ยก็อาจจะไม่ได้กว้างขวางเท่านี้รวมถึงอัตราการกินน้ำมันก็จะมากกว่าคันนี้อีกด้วยนะคะไหนขอดูหน่อยซิมีใครเมาส์อะไรกับเรามาบ้างวันนี้ เมาส์อะไรกันมาบ้างนะคะคุณบัลลังก์สวัสดีค่ะคุณชัยยาคุณเจี๊ยบนะคะสวัสดีค่ะมีคำถามอะไรยังฝากกันมาได้อยู่นะคะเบาะหลังของเรานะคะ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ปลดสลักไปแล้วเราสามารถที่จะพับนะคะแบบนี้ได้นั่งคู่สัมภาระได้เลยหรือพับทั้งหมดก็ได้เดี๋ยวนิ้งจะลงไปพับให้ดูกันนะคะ สะดวกสบายใส่ของได้เยอะหรูหราอลังการ 1,190,000 เท่านั้นนี่ ใส่ของได้เยอะมากมองไปข้างหลังนี่คืออลัง นะคะคือท่วม คือใช่นะคะไปเร็วแน่นอนนะคะราคาก็ดีสภาพก็สวยขนาดนี้นะคะ Benz Motor Mall ของเราเนี่ยโชว์รูมอยู่ที่ถนนรัชดาภิเษกตรงข้ามศาลแต่ยุคนี้สมัยนี้แล้วเนี่ยสามารถซื้อทางออนไลน์ได้เลยนะคะติดต่อหาเราได้ค่ะที่ 092-924-5641 หรือแอดไลน์เข้ามาคุยกันได้ที่เครื่องหมายแอดแล้วตามด้วยชื่อโชว์รูม Benz Motor Mall นะคะหรือใครนะคะที่ชอบแต่ว่าจองไม่ทันนะคะสามารถกดเข้าร่วมกลุ่ม Line Open Chat ได้เลยในนั้นจะมีอัปเดตสต็อกรถเข้าใหม่สวยๆนะคะหรือใครที่ยังไม่มีแผนจะซื้อสามารถกดเข้าร่วมกลุ่มไว้เลยกดเข้าร่วมเดี๋ยวความอยากจะมาเองนะคะความอยากมาทีหลังได้ไม่เป็นไรความอยากนั้นสร้างได้นะคะเดี๋ยวดูไปในกลุ่มเรื่อยๆเดี๋ยวรับรองคันเองนะคะเน้งบอกเลยเพราะว่าในกลุ่มเนี่ยจะมีแต่รถสวยๆไมล์น้อยๆและที่สำคัญก็คือราคาดีๆนะคะโอ้โหบางคันสภาพยังกับรถใหม่ถูกไปเป็นล้าน2ล้านอย่างเงี้ยอย่างคันนี้นะคะออกถูกกว่ารถใหม่ไปล้านกว่าบาทแล้วสภาพยังใหม่เอี่ยมอ่องอยู่เลยก็เรียกได้ว่าเป็นการใช้เงินที่คุ้มค่ามากๆนะคะอย่างทุกท่านที่ชมอยู่เนี่ยเป็นคนรวยนะยิ่งรวยยิ่งใช้เงินอย่างคุ้มค่านะคะก็ยิ่งรวยขึ้นยิ่งขึ้นไปนั่นเองค่ะนะคันนี้ยังไงต้องขอแสดงความยินดีกับเจ้าของท่านใหม่ด้วยนะคะเพราะว่านับเป็นรถที่สวยมากจริงๆค่ะคันนี้วันนี้นะคะหนิงเน้งธิดาหวังดำรงเวช CEO ของ Benz Motor Mall ต้องลาทุกคนแล้วไปในไลฟ์สดนี้นะคะเน้งยังมีช่องทางนะคะเพจส่วนตัวแล้วก็ IG ส่วนตัวนะคะ Facebook เหน่งเน้งเหน่งเน้งหรือว่า IG เหน่งเน้งธิดานะคะสามารถไปติดตามในเรื่องของไลฟ์สไตล์ของเน้งกันได้เลยวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะโทรมาสอบถามหรือว่าไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะหรือว่าสามารถเข้าไปชมรายละเอียดรถคันอื่นๆได้ที่เว็บไซต์ของเราทางด้านนี้เลยค่ะหากว่าชอบชมรีวิวรถยนต์พรีเมียมของเน้งนะคะก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด Subscribe นะคะตรงนี้เลยนะคะกดไลค์ให้เน้งด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างนี้นะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาเน้งมีการอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆนั่นเองค่ะและอย่าลืมชมวิดีโอทางด้านนี้ด้วยนะคะพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะ